สวัสดีครับพี่ <laughs> ไม่ขนาดนั้นครับ ก็ดีใจที่แบบเราได้เจอน้องๆเยอะขึ้นแฟนคลับเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับ ก็สนุกดีครับมาแบบมาเล่นกันมาคุยกัน ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นอันนั้นใครๆก็อยากเป็นแม่ทั้งนั้นครับ ไม่มีแล้วครับ แปลกมากคือปกติจะมีคนเรียกผมว่าปอคือที่บ้านผมอย่างเดียว อันนี้คือไม่เรียกชื่อเจษแล้ว กลายเป็นว่าผมชื่อปอไปแล้ว <laughs> พี่เขียนเหมือนเดิมเถอะเดี๋ยวคนจะงง ก็ไม่ได้ปรับตัวอะไรครับ เราก็แค่แบบเป็นตัวเองปกติ เพราะว่าเราก็เป็นตัวเองมาตลอดอะไรเงี้ยครับ แล้วก็พอเป็นอย่างนี้มันก็แค่เป็นตัวเองกับทุกๆคนมันก็ happy พอเจอคนเยอะขึ้นเราก็ได้เล่นกับใครมากขึ้น พี่ผู้ใหญ่ใช่ ก็ เฮ้ย ผมเป็นพี่ผู้ใหญ่ดีกว่า เอาแบบมีวุฒิภาวะหน่อย คือน้องปอให้เก็บไว้ให้คุณแม่เรียกอย่างเดียวเถอะ คุณแม่ยังเรียกว่าน้องปออยู่ครับ เนี่ยเขาเรียกเหมือนแม่ผมจริงๆแฟนคลับอะเหมือนเด๊ะเลย ให้มัมมี่ไปอ่านหนังสือใช่ ส่วนใหญ่มัมมี่จะแบบอาจารย์ไม่ให้หนูลา หนูอยากลาออกมาเจอพี่เจษเลยก็เลยบอกว่าไปเรียนให้จบไป <laughs> ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเป็นมัมมี่เป็นแฟนเป็นแม่อะไรผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างมันคือมันเยอะมาก แต่ว่าขอบคุณมากๆครับ จริง ๆ ก็ขอบคุณที่ support พวกเรา เราก็คือพวกเรานั่นแหละ ก็ทั้งผมทั้งไบเบิลหรือว่าทั้ง ทุกคนใน4 minutes เราก็ดีใจนะที่แบบโอเคไม่ว่าจะเป็นเราทำอะไรออกมาผลงานอะไรออกมา เขาก็คอย support เราตลอด แล้วก็เป็นกลุ่มที่ support เราแบบเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับ ก็เราก็รู้สึกดีใจแล้วก็อยากทำงานออกมาเยอะๆให้เขาได้เห็นครับผมขอบคุณมากๆครับ เตรียมไว้กองไว้แล้ว เราจะมีโชว์ใหม่ด้วย แต่ว่าเรายังไม่บอกว่าโชว์อะไร ไม่บอก ไม่บอก แต่มีโชว์ใหม่ แต่ว่าโชว์เดิมก็ยังมีอยู่ครับ แต่ว่าเราไม่แน่ว่าเราอาจจะปรับเปลี่ยนจากมาเก๊าเพราะว่าผมคิดว่าทุกที่ที่เราไปอ่ะเราพยายามจะทำให้มันไม่เหมือนเดิม ก็จริงๆมีบราซิลกุมภาครับ แต่ว่าระหว่างทางอ่ะยังมีหลาย ๆ ที่ที่แบบ plan ว่าจะไป แต่ว่ายังไม่ได้ confirm ขนาดนั้นก็เลยยังไม่ได้ประกาศออกไปอะไรเงี้ยครับ ก็ได้ยินชื่อมาอยู่ใช่ครับ ได้ยินชื่อเสียงมาอยู่ เขาก็มีแบบขู่ๆกันไว้แต่ส่วนใหญ่ไปที่ไหน ไปครั้งไหนก็ไม่ค่อยแพ้เท่าไหร่ ฝากดูแลผมด้วย inter fan นะครับ ก็เอาจริงก็ขอบคุณ inter fan ทุกคนจริง ๆ นะ พูดเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวเขาฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> เป็นภาษาไทยดีกว่า ไม่ใช่ไบเบิลให้ไบเบิลเขาฝากไปผมแบ่งหน้าที่กันชัดเจนขอบคุณEntertain Update นะครับผมที่จะเอาคำผมไปแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ผมด้วยครับผมขอบคุณแฟนทุกคนครับ จริงๆก็แฟนคลับทุกคนก็ถือว่าเราก็ถือว่าเป็นแฟนคลับหมด แล้วก็ดีใจที่แบบ ได้มีคนต่างประเทศที่มารู้จักเราด้วยนอกจากคนไทยอะไรเงี้ยครับ ก็คาดหวังว่าจะได้เจอกันบ่อยๆแล้วกันครับ ก็ขอบคุณที่ support เราเห็นทุกอย่างครับผมขอบคุณมากครับ